สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับผู้ที่ติดตามรับฟังรับชมเพจ YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok YouTube Somma Taro TikTok น้องส้มทัวริสต์และเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ วันนี้ขออนุญาตเกาะกระแสมิสแกรนด์ไทยแลนด์สักหน่อย เปิดไพ่ทายดวงสำหรับมิสแกรนด์นะคะ วันนี้คลิปแรกเปิดประเดิมศักราช ขอเปิดให้กับมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี อยากจะบอกกับทุกๆคนว่าเราทำเพื่อความบันเทิงนะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียด เหมือนมองอินฟลูเอนเซอร์มาวิเคราะห์ แต่เราไม่ได้วิเคราะห์จากกายภาพ brain beauty หรืออะไรยังไง เพราะว่าส่วนตัวก็ติดตามนางงามบ้าง แต่ก็ไม่ได้ติดตามแบบลงรายละเอียดหรือลึกขนาดนั้น แต่เราจะมาดูหรือว่า วิเคราะห์นางงามผ่านไพ่ยิปซี เพราะฉะนั้นเนี่ยขอความกรุณาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ ถ้าไม่เชื่อก็ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน ไพ่ว่าอย่างไรจะอ่านตามนั้น ความหมายบอกว่าดีก็จะบอกว่าดี แต่ถ้าความหมายบอกว่าต้องแก้ตรงนั้นต้องปรับปรุงตรงนี้ หรือมีอะไรต้องระมัดระวังก็จะบอกจะเตือนน้องด้วยความรักและความปรารถนาดีนะคะ เริ่มต้นกันที่มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีที่หลายๆคนนะคะ บอกว่าเต็งหามากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่น้องเนี่ยจะเป็นอย่างไร อันนี้ดูแค่ไพ่นะ ตัดกายหยาบ ตัด performance ตัดทุกสิ่งทิ้งไป อยากดูในมุมมองของไพ่เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ติดตามกันได้ กดแชร์กันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ น้องจากมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีด้วย ขอ3ใบสำหรับพื้นดวงโดยรวม The Lover เสน่ห์นะ มีเสน่ห์นะ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญและไพ่7ถ้วย ความหมายพื้นดวงดีนะคะสำหรับน้องสุรักษ์มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี The Lover ดูมีออร่านะ ค่อนข้างมีออร่า มีเสน่ห์ แล้วก็ เป็นคนที่มี sex appeal อะเห็นแล้วมีแรงดึงดูดทางเพศ ยั่วมากลูก ยั่วมากนะคะ ซึ่งอันนี้มองว่าเป็นจุดแข็งของมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี กายหยาบกายภาพดีมาก แต่ถ้าตัดเรื่องของกายหยาบออกไปอ่ะ insight ที่อยู่ภายในเนี่ยสามารถดึงดูด หรือสามารถสะกดอ่ะ คือ inner ค่อนข้างแรง inner ค่อนข้างดี ไพ่ใบนี้ใครเห็นต้องมนต์สะกด ใครเห็นแล้วต้องหลงเสน่ห์น้องมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีแน่นอน แล้วก็เป็นคนที่ มีความมั่นอกมั่นใจ ความหมายของไพ่ใบนี้หมายถึงทีมวางแผนมาดีนะคะ สัญลักษณ์ของการวางแผน การเตรียมความพร้อม การเตรียมตัวค่อนข้างดี แต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้เนี่ยมันมีอยู่อย่างเดียวนะ สังเกตในรูปนะคะ อันนี้ฝากไปถึง ทีมมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีด้วยนะจ๊ะ ไพ่ใบนี้แผนการดีทุกอย่างรู้ว่าต้องทำอะไร รู้หมดวางแผนมาดีหมด แต่บางครั้งเนี่ยคนอยู่บนหลังม้า เหรียญคือเป้าหมาย เหรียญคือความชัดเจน รู้ว่าต้องทำอะไร แต่ม้ายืนนิ่งๆ ม้ายืนนิ่งๆ ลึกๆเนี่ยเหมือนยังไม่ค่อยกล้า เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนการดีแล้วค่ะ เตรียมตัวมาดีแล้วค่ะ ขอแค่ความกล้า ขอแค่ความมั่นอกมั่นใจ และทำตามแผนที่วางไว้จะดีมากๆ ส่วนไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ย เป็นไพ่7ถ้วย 7ถ้วยเนี่ยมองถึงความเร่าร้อนก็ได้นะ มองถึงความแซ่บ มองถึงความแพชนะ ไม่แน่ใจว่ารางวัลชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมจะเป็นของมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีด้วยหรือเปล่า เพราะไพ่ใบนี้คือยั่วมาก เป็นไพ่ที่แพชมาก แต่ข้อเสียของไพ่7ถ้วยคือการจัดลำดับความสำคัญไม่ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้แผนการวางไว้ดีแล้ว เพราะฉะนั้นรู้ด้วยนะว่างานไหนใส่ชุดอะไร งานไหนต้องวางตัวยังไง ถ้าจัดลำดับความสำคัญได้ดีจะดีมากๆ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยถึงแม้จะเตรียมการมาดี แต่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าขาดความมั่นอกมั่นใจหรือไม่กล้าอะไรบางอย่าง แล้วเรื่องของความสับสน บางทีมี choice บางทีมีตัวเลือก อาจจะเป็นเรื่องชุด หรืออาจจะเป็นเรื่องลุคบุ๊กที่ยังมีความกังวล ยังมีความสับสน หรือยังขาดความมั่นใจอยู่นะ แต่โดยรวมเนี่ยมองว่าดีนะคะ แล้วก็ตัดภาพลวงตาทิ้งไปนะ ทีมมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีตัดภาพลวงตาทิ้งไป แล้วก็ขอแบบว่า มั่นอกมั่นใจในตัวเอง อย่าไขว้เขวแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิรอบตัวแทนภาคใต้ ขอใบเดียวฟันไปเลยดีก็คือดีนะ ดีก็คือดี นะ ใบเดียวรอบ 20 คน เลิศ รอบ 20 คนสุดท้ายเป็นไปตามความคาดหมายยังไงก็ต้องเข้าอ่ะนะ พระราชาไม้เท้าตอกย้ำความมั่นอกมั่นใจ ความเป็นผู้นำ ความเป็นจ่าฝูงภาคใต้สำหรับมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี ไพ่ใบนี้ความมั่นอกมั่นใจยังมีอยู่นะ แม่หมอย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ มั่นอกมั่นใจ มองการไกล มีวิสัยทัศน์ คือเราคงไม่มองแค่ 20 คนสุดท้ายแล้วแหละ แต่เรามองการไกลไปถึงมงทองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มองการไกลค่ะ มีวิสัยทัศน์แล้วก็มีความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นการที่เรามาเป็น frontrunner ในวันนี้เราเป็นตัวเต็งอยู่แล้ว เราเป็นตัวเต็งอยู่แล้ว แต่เราต้องมีความมั่นอกมั่นใจและมีความเป็นผู้นำที่ดีที่เป็นประโยชน์แล้วมันจะสบายมากนะ เพราะฉะนั้นถ้า 20 ตัด 10 ล่ะ ไพ่ยังดีอยู่ไหม หรือความหมายอยากจะบอกว่าอะไรกับมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี 20 ตัด 10 ขอ 1 ใบนะคะ เลิศ เลิศ ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎแต่รอบนี้หืดขึ้นคอเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าภาคใต้ตัวแทนที่เข้ารอบ 20 คนมาการแข่งขันค่อนข้างสูง แต่ในมือถือดาบค่ะ ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎนั่นหมายความว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกล แต่ต้องขับเคี่ยวกันแรงมาก แล้วก็เสียเหงื่อเสียพลังงานค่อนข้างที่จะเยอะ ขอแค่มีความมั่นอกมั่นใจ ยังไงก็ตั้งตัวได้แล้วเข้าไปยืนนะ ตั้งตัวได้ตั้งหลักได้ปาดเหงื่อนิดนึงจ้ะ ปาดเหงื่อนิดนึง เข้าไปยืน 10 คนได้สบายนะ ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎ สัญลักษณ์ของนักสู้ สัญลักษณ์ของการบุกบ่าฝ่าฟัน ต้องเสียเหงื่อ ต้องเสียพลังงาน เปรียบเสมือนการไปรบ การไปตีบ้านตีเมือง ต้องใช้ความเต็มที่ ต้องใช้ความสู้ถึงจะประสบความสำเร็จ เอาเป็นว่าไพ่ดี 10 คนสุดท้ายน่าจะมีที่ยืนสำหรับมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีทั้งที่ไพ่เนี่ย หืดขึ้นคออยู่นะ ในมือถือดาบอะต้องสู้ต้องเต็มที่สุดๆจริงๆนะ ย้ำอีกครั้งเพราะว่ามันไม่ง่ายเลยไพ่ดาบนะ แล้วรอบ 5 คนล่ะ รอบ 5 คนไพ่อยากบอกว่าอะไร ในเมื่อมันขับเคี่ยวกันมาตั้งแต่รอบ 20 คน แล้วมารอบ 10 คนก็ค่อนข้างหืดขึ้นคอเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไพ่ปลายดาบมันมีมงกุฎเสียบอยู่อ่ะ ก็ยังให้เข้า 10 นะ เดี๋ยวรอดูซิ 10 ตัด 5 จะเป็นยังไงสำหรับมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี ขอ 1 ใบนะคะ ดูพร้อมกันนะทุกคน The Judgment The Judgment เป็นไพ่กลางๆ The Judgment เป็นไพ่กลางๆ The Judgment เนี่ย ถ้าน้องสุลักษณ์จากสุราษฎร์ธานี speech ดี speech ดี ยืนรอเลย 5 คนสวยๆ เพราะว่าไพ่คำพิพากษากรรมคือผลของการกระทำ ผลที่จะเกิดขึ้นในรอบ 5 คนสุดท้ายเป็นสิ่งที่ได้ทำไว้ในรอบ 10 คน ถ้า 10 คนทำดี speech ดีทุกอย่างดีเตรียมตัวได้เลยค่ะ เย่ชัยโยโห่ร้องการได้รับอิสรภาพปลดล็อกนะ ปลดล็อกทุกสิ่งอย่างไม่กดดันแล้วว่า เฮ้ยไพ่ใบนี้ดีนะ แต่มันเป็นไพ่ที่ดีแบบกลางๆ ต้องย้อนไปดู performance ต้องย้อนไปดู speech แล้วไพ่คำพิพากษาจริงๆอะถึงแม้ว่ามันเป็นไพ่กลางๆ แต่ความหมายค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางที่ดี จริงๆ แม่หมอให้ 50-50 แต่จริงๆ แล้วว่า มันไม่ 50 นะ มันค่อนไปในทางที่ดีว่า top 5 เนี่ย ยังไงก็มีที่ยืนขาข้างหนึ่งไปยืน top 5 แล้วอะถ้า performance และ speech ในรอบ 10 คนดีอย่างอื่นไม่มีปัญหาเลยเห็นไหมชัยโยโห่ร้องเย่ปลดล็อกแล้วว่าความหมายดีนะ แล้วอะไรยังไงขอหนึ่งใบเลยเนาะขอหนึ่งใบสรุปสำหรับมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีนะ ขอมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีสรุปหนึ่งใบทุกคนดูพร้อมกันนะ ได้ไพ่ Hanged Man ได้ไพ่ Hanged Man คืออดทนรอคอยเวลาและโอกาส อาจจะยังไม่ถึงมงกุฎ100%เพราะว่าไพ่ใบนี้มันยังมีความกักกักอยู่ ถ้าอายุยังไม่เกินนะ แล้วปีนี้ยังไม่ได้สมหวังดั่งใจ ยังไงต้องเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ไปให้ได้มากที่สุด ไพ่ใบนี้มันไม่ใช่ไพ่ที่แย่ แต่มันเป็นไปในลักษณะที่ว่าต้องมีสมาธิ ต้องมีความมั่นใจ หรือไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกซ้อม การเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ ข้อเสียของมันก็คือเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความอดทน รอคอยเวลาและโอกาส เป็นสัญลักษณ์ของความอึดอัดนิดนึง แล้วมันเป็นไพ่ครึ่งครึ่งกลางๆ ยังไงไพ่ก่อนหน้านี้ The Judgment เนี่ยค่อนข้างดี ขอให้น้องมีที่ยืนในรอบ 5 คนสุดท้าย แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าไพ่คำพิพากษาเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับผลของการกระทำ ถ้ารอบ 10 คนทำได้ดี ยังไง 5 คนสุดท้ายต้องมีที่ยืน ถึงแม้ว่าเข้า 5 คนสุดท้ายมาแล้ว อาจจะไม่ได้มงใหญ่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยขอแค่เข้ามาเป็นทีมมิสแกรนด์ก็ถือว่าโอเคแล้ว ตอนนี้ฝึกสมาธิหน่อยนะคะ เน้นไปที่เรื่องของการทำบุญลงศพเสริมดวงนะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่น้องเคารพนับถือที่ทีมเคารพนับถือเนี่ย ก็จัดมูเตรูได้เลยเต็มที่ ฝึกสมาธิด้วย แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็ขอให้มีความมั่นอกมั่นใจ อย่าสับสน อย่ากังวล และอย่าวางแผนผิด ขอเป็นกำลังใจให้น้องสุลักษณ์มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี ฝากทีมมิสแกรนด์แฟนคลับมิสแกรนด์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ